รู้ไปเอามาจากไหน อันนี้แม่พะเยาเขาสั่งมาให้ครับผมส่วนนู้นก็ ซื้อมาจากอ่ารถที่เขารับมาจากพัทยาครับผม โอ้ จากพัทยาเลยครับ มีตะพดมาจากพัทยากับชัยภูมิแต่ว่าชัยภูมิจะไม่ค่อยกินครับ
ลูกจ้า
โอ้ยพี่รุ่ง
เดี๋ยวกล้วยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ละไมนะคะ มาเยี่ยม มาเยี่ยมน้องรุ่งฟ้าค่ะ มาเยี่ยมน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ คุณแม่ละไม
เฮ้ย มาแล้วหิวไหมคะ
คุณแม่ละไมมาเยี่ยมค่ะ
น้องกลัว ทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะป้อนเลยค่ะ ให้ให้ทีละลูกไหมคะ อ่ะพี่รุ่งหยิบเลยลูก
โอ้เนี่ยแสนค่ะ
นี่นะคะ อ่าแม่แสน คุณแม่วันนี้คุณแม่ละไมมาเยี่ยมนะคะ
โอ้เนี่ยฟ้าตากแดด
มาเยี่ยมน้องรุ่งฟ้าได้ของฝากเยอะเลยนะคะแม่แม่ ได้กล้วยมาเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ แม่แม่ฟ้าใสนะคะ อ่าใกล้ๆเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แม่ฟ้าไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าเขาเคยเป็นช้างแท็กซี่ใช่ไหมคะ
ค่ะเคยเป็นอยู่ค่ะอยู่ไม่ค่ะ
เขาคงไม่ทำ
เป็น
ตอนนั้นก็ไปปางช้างอยุธยา
อืมค่ะ
แล้วก็ไปสวนนงนุชด้วย
อ๋อ
โอ้ยคิดถึง เราน่าจะได้ซื้อกล้วยให้ ช้างที่เรารักเลยไม่ได้ พออ๋อพอพังพอใจอยู่ตรงนั้นใช่ไหมป้าไหนเราขอ จะได้ไม่ได้ซื้อไอ้นั่นมาให้เขา
ไอ้น้อง
เอ่ออะไรไวตามิลนะเพราะว่าไม่กล้าเข้าตลาด
อ๋อ
อ้าวหิวแล้วแม่แสน
แม่แสนหิวแล้ว
อุ้ยตัวโตจังแม่แสนจ๋า
อยู่ท้องใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ย
นี่ก็สิบหกสิบเจ็ด
คลอดง่ายๆนะจ๊ะอุ้ยตอนนั้นน่ะที่ว่า
สิบเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
แก้วตาเขาคลอดนะอุ้ย
ลุ้นใช่ไหมคะ
ฉันจะเป็นลมตายหัวช้างจะคลอด
ค่ะ
ลุ้น
ลุ้นมากแม่แก้ว
ไม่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 ค่อยกลัวช้างเพราะว่าฉัน เนี่ยดูเขาเนี่ยไปทางไหนก็เลยไม่ค่อยกลัวช้างเท่าไหร่
<laughs> ไปถึงไหนไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ถ้าเห็นเข้าใกล้เลย
ไป
ถ้าหิวก็นั่ง
ไปไปอยู่อะไรนะ
โรงพยาบาลกำแพงแสน
นั่นแหละโอ้ยสงสารแท้ๆแต่
มาเดี๋ยวเอากล้วยให้เดี๋ยวเอากล้วยให้
เบ้หิวใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ๋อ
นี่มัน อันนี้เหมือนมือเลย
พอล้วนก็ไม่ยอมยอมผมอีกใหม่เนาะ
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นผมดำเลย
ไม่ไม่ว่างค่ะวันนั้นไปตัดผมว่าจะย้อมกลัวไม่กลัวนานไม่มีเวลาว่างค่ะ
ไม่มีเวลาว่างครับ
เนี่ยฉัน ฉันก็ปล่อยนานแล้ว
<laughs>
ที่นี่โอ้โห มันโยมแล้วมันก็
นายกก็ต้องรอเป็นสามสิบนาทีก็
พอมันออกมามันก็อายเขาหนู
รอไม่ไหวเขาไม่มีเวลา
ค่ะ
ก็เลยไม่เอาปล่อย
ส่วนมากจะไม่ไม่มีเวลาค่ะ
นั่งลงดี นั่งลงดีนั่งดีๆ อ่า
เอาเอารู้แล้วรู้แล้วค่ะ
<laughs>
นี่นั่งลงนี้สอน
ถ้าหิวอืมนึกถึง อยากให้เขาได้กินอ่ะ
สอนให้เขานั่ง
เนี่ยเพราะ
หนูอยู่บุรีรัมย์หนูก็ยัง
แต่ว่า
ไม่ได้เข้าไปในเมือง
มีแต่ทุ่งนา
บังคับ
งงเลยเพราะว่าที่ที่บ้านน่ะมันเป็นไอ้นั่นน่ะ
<laughs>
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยบังคับ
เป็นไอ้อะไรว้าว
เก็บไม่ฟ้าเก็บเก็บ
แต่ว่าถ้า ที่บังคับก็คือ
มันเป็นป่าที่ที่บ้านมันเป็นเป็นที่ราบสูงมันไปไม่ไร่
งาน ก็ต้อง
สำปะหลังไม่ไร่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ตัวเล็กกินกล้วยไปหรือยังคะ
แต่ว่าเท่าที่ดู คนฝึกมาเยอะมามา
อืม นี่พี่รุ่งอร่อยเลยพี่รุ่ง
หนูน่ารักจังเลย
ที่ฝึกน้องพอใจน้องลุงฟ้านี่
ว้าว
พี่รุ่งอร่อยเลยพี่รุ่ง
ไม่ค่ะอย่าเข้าใกล้นะคะ
ทำได้ดีเลย
เลี้ยงหลาน